พลตรีขัตติยะสวัสดิผลเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบปรามท่ามกลางกลุ่มคนเสื้อแดงที่ให้กำลังใจจำนวนมากพร้อมกันนี้เสแดงได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้บัญชาการทหารบกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมในข้อหากบฏต่อราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม กลุ่มคนเสื้อแดงนัดชุมนุมอีกครั้งวันพรุ่งนี้หน้ากระทรวงกลาโหมตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นย้ำจุดยืนในการต่อต้านรัฐประหารส่วนการชุมนุมใหญ่จะนัดหารือกันอีกครั้งหลังตรุษจีน วันนี้เป็นวันแรกของการปิดสนามหลวงเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์สามร้อยวันโดยเริ่มจับนกพิราบไปได้บางส่วนแล้วเจ้าหน้าที่คาดว่าประมาณสองสัปดาห์น่าจะจับนกออกจากสนามหลวงได้หมด
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดและยุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่มีนายตำรวจและก็ทหารเข้าไปค้นบ้านของเสแดงแล้วก็นายทหารชั้นประทวนซึ่งเป็นอดีตลูกน้องของเสแดงฮะวันนี้ไปก็ไม่ได้ไปคนเดียวก็ยกขโยงไปอย่างที่เห็นนะครับมีพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีไปด้วยนะครับแล้วก็มีคนอื่นๆไปด้วย นะฮะ ก่อนเข้าพบก็เสแดงก็มีปราศัย กับกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาจำนวนหนึ่งนะครับบอกว่าเป็นไปได้ตอนนี้กำลังปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอยู่จะแจ้งความกลับ ดำเนินคดีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีกลาโหมและผบ.ทบ.พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับที่รวมถึงตำรวจและทหารที่เข้าไปค้นบ้านเมื่อวันก่อนนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็หลังจากที่เข้า พบกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับก็ได้อนุญาต ให้กลับได้โดยไม่ต้องวางหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นการพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเท่านั้น นี่นะฮะ แต่ว่าเรื่องของการแจ้งความผบ.ทบ.พลเอกประวิตรเนี่ยก็ยังยังไม่ทำในตอนนี้นะครับ
ครับ
ขอดูก่อน
ครับ
นี่ แต่ว่าวันนี้มีกลุ่มสวเนี่ยนะฮะกลุ่มสี่สิบสวเขาออกมาบอก